ว่างงานเช็คด่วนประกันสังคมจ่ายผู้ประกันตนมาตรา33 เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบการได้ตามปกติและลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นให้ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับ ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในอัตรา 50% ของค่าจ้างรายวัน ครั้งนี้สำหรับประกันสังคมกำหนดให้นายจ้างและลูกจ้างซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบดำเนินการขอรับประโยชน์ทดแทนตามช่องทางดังนี้ 1. ผู้ประกันตนมีหน้าที่กรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส. 2-01/7 สามารถดาวน์โหลดแบบได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมและนำส่งให้นายจ้างขอเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรศัพท์ติดต่อและเลขบัญชีธนาคารที่ถูกต้อง 2. นายจ้างมีหน้าที่ดำเนินการยื่นขอรับสิทธิ์ว่างงานในระบบ e-Service ดังนี้ 2.1 บันทึกข้อมูลในระบบ e-Service บนเว็บไซต์ประกันสังคม โดยต้องบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส. 2017 และหนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิดหรือกักตัว 2.2 รวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส. 2-01/7 ของลูกจ้างที่ได้รับ บันทึกแล้วในระบบ e-Service บนเว็บไซต์ประกันสังคมนำส่งมายังสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ทางไปรษณีย์หรือลงทะเบียน ภายใน 3 วันทำการนับ แต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-Service นายทศพลกล่าวว่าในกรณีขอรับสิทธิประโยชน์ว่างงาน จากเหตุการณ์โควิด -19 นายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนต้องดำเนินตามข้อ 1 และข้อ 2 และขอย้ำว่าลูกจ้างผู้ประกันตนไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงานประกันสังคม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง 12 แห่งจังหวัดสาขาที่ท่านสะดวกหรือผ่านโทรศัพท์สายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ จ่ายเงินทดแทน 70% กรณีว่างงานปกติเนื่องจากถูกเลิกจ้าง กรณีว่างงานเพราะถูกเลิกจ้างประกันสังคมมาตรา 33 จะได้รับเงินชดเชย 70% ของค่าจ้างรายวัน ปีละไม่เกิน 200 วันจากเดิมกองทุนจ่ายเงินชดเชย 50% ของค่าจ้างเป็นเวลา 180 วันต่อปี จ่ายเงินทดแทน 45% กรณีว่างงานปกติเนื่องจากลาออก กรณีว่างงานเพราะลาออกผู้ประกันตนมาตรา33 จะได้รับเงินชดเชย 45% ของค่าจ้างรายวันปีละไม่เกิน 90 วัน จากเดิมจะได้รับชดเชย 30% ไม่เกินปีละ 90 วัน ดึงมาตรา33 หลุดระบบสมัครเป็นมาตรา39 ผู้ประกันตนมาตรา33 ที่ส่งเงินสมทบกองทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน และความเป็นผู้ประกันตนได้สิ้นสุดลง เนื่องจากสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2562 ถึง 31 ธันวาคม 2563 หากผู้ประสงค์อยู่ในระบบประกันสังคมต่อสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39 ผู้ประกันตนภาคสมัครใจภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ขยายเวลาส่งเงินสมทบมาตรา39 ผู้ประกันตนมาตรา39 และผู้ประกันตนที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนด้วยสาเหตุ 1. ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันและ 2. ภายในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ได้รับการขยายระยะเวลานำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมสำหรับเงินสมทบที่ต้องนำส่งเข้าประจำงวดเดือนมีนาคม 2563 ถึงงวดเดือนพฤษภาคม 2564 โดยให้นำส่งภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2564